ครับกับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็มีพระรอดมหาวัน พิมพ์ใหญ่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ แล้วก็พิจารณาไปด้วยกันนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับจัดถือว่าเป็น พระรอดเนื้อแดงนะครับ มีความหายากนะครับอีกหนึ่งเนื้อนะครับอีกหนึ่งพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับองค์นี้ ในคลิปนี้ผมจะมา พาพี่ๆเพื่อนๆยกตัวอย่างดูเกี่ยวกับ เนื้อแล้วก็ มวลสาร กับ คราบความเก่านะครับคราบน้ำว่านนะครับบริเวณตามผิวขององค์พระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับส่วนด้านข้าง ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของพระแท้นะครับค่อนข้างมีความคมชัดนะครับอยู่นะครับยิ่งเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็จะยิ่งชัดเจนนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายดู ตรงบริเวณ พระเกศแล้วก็พระพักตร์ขององค์พระนะครับ ก็จะเห็น ผิวเปิดนะครับบริเวณพระพักตร์นะครับ ก็จะมีความฉ่ำนะครับของ เนื้อพระนะครับ ซึ่ง พระกุนะครับ ทุกกุนะครับการพระกุเนื้อดินนะครับการพิจารณาก็จะพิจารณา หลักการดูนะครับก็จะ เหี่ยวฉ่ำนวลนะครับอย่างที่อาจารย์หลายท่านได้กล่าวไว้นะครับก็จะคือจุดที่นูนนะครับจะมีความฉ่ำ ส่วนจุดที่ต่ำนะครับก็จะมีความนวลแล้วก็จะมีคราบกุคราบน้ำว่านนะครับปกคลุมนะครับตามซอกนะครับ ส่วนด้านข้างของ พระพักของพระก็จะเรียกว่าเม็ด โพนะครับใบโพก็จะมีความคมนะครับยิ่งเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับก็จะคมอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ส่วน บริเวณผิวเปิดนะครับก็จะเห็น เม็ดมวลสารนะครับอยู่นะครับยิ่งเม็ดแร่ดอกมะขามอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับจุดที่แดงๆนะครับก็จะอยู่ทั่วองค์พระนะครับส่วนเนื้อดำนะครับก็จะไม่เห็นนะครับเพราะว่าผ่านไฟแรงนะครับ ก็จะเห็นยากหน่อยแล้วเมื่อเราขยายนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเห็นความ ชัดเจนนะครับของผิวนะครับ นี่แหละครับคือ ที่เรียกกันว่าพระรอดนะครับเนื้อนุ่มหนึกในคล้ายสีผึ้งนะครับเห็นไหมครับ ส่วนบริเวณซอกเห็นไหมครับ พวกคราบน้ำว่านปกคลุมอันนี้ภาพผ่านการ อาราธนาบูชาแล้วนะครับคือขึ้นคอนะครับที่ผมไปได้มานะครับอันนี้ผมได้มาจากครูบาอาจารย์นะครับท่านได้มอบให้ผมมานะครับบูชานะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ นี่นะครับสวยมากนะครับองค์นี้นะครับ สวยเป็น จะถือว่าเป็นองค์ครูนะครับพระองค์ครูดูง่ายนะครับ คือเป็นเนื้อครูเข้ามาศึกษาใหม่ๆก็ ดูองค์นี้เป็นตัวอย่างนะครับ เราก็จะพิจารณาดูพระแท้ได้นะครับ กับพระงานฝีมือนะครับ พระเลียนแบบก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้คือ บริเวณ ด้าน บริเวณกลางขององค์พระด้านล่างนะครับ บริเวณมือเห็นไหมครับ ตรงจุดที่วางมือจะมีความอ่อนช้อยนะครับ วางมือทั้งสองฝั่งบริเวณขออนุญาตเรียกฝ่าเท้าเห็นไหมครับ มีความ คมนะครับ แล้วก็ จุดที่ผิวเปิดนะครับ ซึ่งพระผ่านการใช้นะครับ ก็จะเห็นมวลสารนะครับ เป็นแร่ เม็ดแร่ดอกมะขาม แล้วก็ มีความฉ่ำของ ผิวนะครับอยู่นะครับ จุดที่ฉ่ำนะครับ ตรงบริเวณนูนๆเขาจะเรียกว่า เหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ จุดที่นูนจะฉ่ำจุดที่ต่ำจะนวลนะครับ จุดที่ต่ำก็คือ จุดที่ตามซอกเห็นไหมครับ จะมีคราบน้ำว่านนะครับ จะมี บางองค์ถ้าไม่มีน้ำว่านก็จะมีความนวลของผิวนะครับ ถ้าบางองค์ไหน พระไม่ได้ล้างก็จะ มีความ มีคราบนะครับคราบดินกุหรือว่าคราบน้ำว่านนะครับปกคลุม อย่างเช่น ยกตัวอย่างองค์นี้นะครับ ก็จะเห็นคราบน้ำว่านนะครับ ปกคลุมทั่วตามซอกนะครับ ตรงบริเวณสะดือขออนุญาตเรียกสะดือเลยนะครับ ขององค์พระแล้วก็ตาม ซอกของแขนนะครับ แล้วก็แข้งพระนะครับ ขออนุญาตเรียกแข้งเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ การพิจารณาเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ เหี่ยว ความเหี่ยวของเนื้อดินนะครับ จะเป็นเนื้อดินเผาเนื้อดินดิบนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็นพระกุนะครับ ก็จะมีความเหี่ยวเมื่อเราขยายภาพ ใช้กล้องกำลังสูงขยายดูนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ เหี่ยวฉ่ำแล้วก็นวลนะครับ นวล ยิ่งพระรอดนี้จะ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ คล้ายสีผึ้งนะครับ นี่นะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เนื้อเหมือนเป็นเนื้อดินผสมเกสรนะครับผงเกสรนะครับ ตามตำนานเขาจะเรียกว่าเป็นพระฤาษีนะครับ ท่านได้สร้าง พระแม่จามเทวี พระนางจามเทวีนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็นพระแม่จามเทวี ท่านได้สร้างเมืองหริปุญชัยนะครับ กับพระฤาษีแล้วก็ท่านได้สร้างพระรอดไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ บ้านเมืองนะครับ ซึ่งก็จะถือว่าเป็นพระที่อายุประมาณ1,000 ปีนะครับ ยุคสมัยทวารวดีนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ ดูความชัดความเก่านะครับ พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเราจะ เมื่อเราไปเจอพระที่ ตามพื้นที่ต่างๆ ตามสนามพระหลุดหรือว่าตามหมู่บ้านนะครับ ก็ยังมีพอให้เห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็จะ ผ่านที่ผมว่านะครับ ผ่านการใช้ผ่านการบูชามานะครับ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นานเลยทีเดียว แล้วก็จะเห็นรอยมือเห็นไหมครับ รอยมือเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนี่นะครับ ก็จะเห็น ยังมีรอยมือตามบริเวณซอกของรอยมือก็จะเห็นคราบน้ำว่านนะครับอยู่ เห็นไหมครับ ตรงจุดดำๆหน่อยนะครับนี่นะครับ ผมไม่ได้ทำลูกศรไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันเอานะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเห็นเม็ดแร่ดอกมะขามนะครับ อยู่ปลายๆนะครับ องค์นี้ถือว่า พระที่ ดูง่ายนะครับ ดูง่ายค่อนข้างดูง่ายมากนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นลักษณะขององค์พระที่เต็มองค์นะครับ นี่ครับ องค์พระที่เต็มองค์ อันนี้จะถือว่าเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ใบโพอะไรชัดเจนหมดนะครับ เท้าขององค์พระเขาเรียกเท้านะครับ ฐานนะครับ ความชัดของฐานความเก่านะครับ ได้นะครับ ทุกอย่าง คือลงตัวหมดนะครับ องค์นี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ด้านข้างขององค์พระนะครับ ด้านข้างขององค์พระนะครับ ก็จะ เห็น พวกโพรงนะครับต่างๆนะครับ ซึ่ง พระที่มีอายุเยอะๆนะครับ ก็จะมี ฟองอากาศขออภัยครับ ก็จะมีโพรงนะครับ อยู่บริเวณ ตามจุดต่างๆนะครับ ก็บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขยายนะครับให้ดูนะครับ ตรงบริเวณทางด้านข้างขององค์พระนะครับ เดี๋ยวไล่ลงมาทางด้านบนก่อน เมื่อเราขยายดูนะครับด้านข้างตรงบริเวณ พระเศียรขององค์พระนะครับ ก็จะเห็น ความคมนะครับของใบโพแล้วก็ความเก่านะครับ ตาม ซอกขององค์พระเห็นไหมครับ จะเห็น คราบน้ำว่านปกคลุมอยู่ทั่วองค์เลยนะครับ ทั่วองค์พระเลย ยกตัวอย่างองค์นี้นะครับ ส่วนบางองค์ก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ไล่ลงมาบริเวณฐานนะครับ เห็นไหมครับ ที่ผมเรียกว่าโพรง ความเก่าธรรมชาตินะครับ ก็จะเห็น พวกเม็ดแร่ดอกมะขามนะครับ แล้วก็ คราบน้ำว่านนะครับ ปกคลุมอยู่ตามซอกนะครับ ส่วนรูนั้นก็จะเรียกเป็นโพรงพระเก่านะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะ เห็นโพรงนะครับ บางองค์ก็จะไม่มีนะครับ ก็อยู่ที่แต่ละองค์นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ได้ ชม พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อแดงนะครับ ซึ่งอายุประมาณหลักพันปีนะครับ จะถือว่าเป็น พระชุดเบญจภาคีนะครับ หนึ่งในชุดเบญจภาคี ซึ่งมีมูลค่าค่อนข้างที่สูงมาก แล้วก็ มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียวนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์นะครับ ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ เรามาพิจารณาไปพร้อมกันนะครับ ส่วนในคลิปต่อไปนะครับ ผมอาจจะมีพระอะไรมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีครับ